สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2563 นะครับ วันนี้ มีคำคมมาฝากกันนะครับเขาบอกว่าเวลามีเท่ากันนะครับแต่ เหลือไม่เท่ากันเวลาของคนบางคนอาจเดินหน้าแต่ก็มีหลายคนเวลากำลังนับถอยหลังนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ข่าวเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับก็ค่อนข้างที่จะมาแรงพอสมควรนะครับประเทศไทย มีการ แพร่ระบาดนะครับของโรคโควิด -19 นี้นะครับวันนี้มีข่าวดาราท่านหนึ่งนะครับแมทธิวดีน ก็โพสต์คลิปตัวเองนะครับว่า ติดเชื้อนะครับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลอยู่ 3-4 วันแล้วแล้วก็ผลปรากฏว่าเขา เป็นโรคนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เขาโพสต์เตือนคนที่อยู่ใกล้ตัวเขานะครับบอกว่าให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเองว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ วันนี้ผม อย่าให้เสียเวลาเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงปิดเทอมของเราเนี่ยก็ใช้ให้คุ้มค่า ใช้เกิดประโยชน์นะครับก็มาทบทวนเนื้อหาฟิสิกส์กันดีกว่านะครับ ลูกๆอาจจะ ไม่ต้องเครียดนะครับสนุกสนุกกันนะครับถือว่าเป็นการมาทบทวนนะครับ เรื่องแรกที่จะมาทบทวนให้กับพวกเรานะครับก็ จะพูดของในส่วนของ Prefix นะครับ Prefix หรือว่าคำที่เอามาเติมข้างหน้านะครับอาจจะขึ้นต้นด้วยข้อความที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าผมนำข้อมูลมาจากหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งนะครับมีการวัดข้อมูลต่างๆในวิชาฟิสิกส์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับระยะตั้ง 1.4 คูณ 10 ยกกำลัง 26 เมตรนะครับเล้งก็คือความยาวเมตรนะครับหรือข้อมูล อื่นๆที่น่าจะแปลง่ายๆก็คือระยะระหว่าง ดวงจันทร์ไปยัง ตัวโลกไปยังดวงอาทิตย์นะครับก็เขาวัดแล้ว 1.50 คูณ 10 ยกกำลัง 11 เมตรนะครับระยะระหว่างโลกถึงดวงจันทร์นะครับก็ 3.84 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรนะครับอันนี้เป็นข้อมูล จากมากลงมานะครับแล้วก็น้อยลงมา น้อยลงมาจนถึง เส้นผ่าศูนย์กลางของโปรตอนนะครับ ซึ่งก็จะน้อยมากๆ10 ยกกำลังลบ15นะครับเพราะฉะนั้น วิชาฟิสิกส์ของเราเนี่ยศึกษาข้อมูลที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับจนมากลางๆแล้วก็จน เล็กมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นำมาเขียนเราก็จะไม่เขียนให้มันวุ่นวายเช่นเราวัดระยะทาง ได้สัก1 2 3 4 0 0 0 0 0 0 เมตรสมมตินะครับวัดระยะอะไรสักอย่างหนึ่ง จาก วัดโดยใช้ไม้เมตรนะครับแล้วก็วัดไปปรากฏว่าได้เยอะขนาดนี้แต่เราจะไม่นิยมเขียนให้มัน มีตัวเลขวุ่นวายเยอะขนาดนี้นะครับเพราะเราก็ใช้ตัว prefix หรือว่าคำนำหน้าหน่วยนะครับก็ มาแทน เมตรก็คือหน่วยคำนำหน้าหน่วยก็คือเอาเลขยกกำลังเหล่านี้เอามาเปลี่ยนเป็นไปตั้งชื่อขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาไว้หน้าหน่วยแล้วก็ร่นระยะของตัวเลขต่างๆให้เหลือแค่สัก 2-3 ตัวตามที่เรากำหนดนะครับ อันนี้นำมาจากหนังสือสสวทนะครับคำนำหน้าหน่วยนะครับซึ่ง ก็จะมี ไล่มาตั้งแต่น้อยนะครับก็คือคำว่า pico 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 ตัวย่อก็คือตัว p แทน10ยกกำลังลบ12นะครับนาโนตัว n เล็กนะครับ10ยกกำลังลบ9ตัวไมโครตัวมิวตัวนี้นะครับ10ยกกำลังลบ6มิลลิ m เล็กนะครับ10ยกกำลังลบ3เซนติตัว c 10ยกกำลังลบ2เดซิตัว d เล็กนะครับ10ยกกำลังลบ1กิโลตัว k เล็ก10ยกกำลัง3นะครับ เมกะ ตัว m ใหญ่10ยกกำลัง6ตัวจิกะตัว g นะครับ10กำลัง9แล้วก็เทระตัว t 10ยกกำลัง12นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวสำคัญที่เจออยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผู้เรียนวิชาฟิสิกส์นะครับจะต้องรู้นะครับจะต้องจำให้ได้ว่า ถ้าเราไปเจอตัวมิวเมื่อไหร่มันคือไมโครนะครับมันคือ10ยกกำลังลบ6ตัว n เล็กเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็น10กำลังลบ9นะครับตัว m ใหญ่เมื่อไหร่ก็คือเมกะนะครับ ทีนี้ มาลองฝึกทำโจทย์ตัวอย่างกันนะครับสักข้อ2ข้อนะครับ ผมขอให้พวกเราดู ข้อแรกก็คือข้อที่20นะครับ ข้อที่20เขาบอกว่าปริมาณ4คูณ10ยกกำลังลบ7เมตร เมื่อใช้กับอุปสรรคที่เหมาะสมควรเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับคำอุปสรรคในที่นี้ก็คือคำนำหน้าหน่วยหรือว่าคำ prefix นั่นเองนะครับ ทีนี้ วิธีการทำก็จะทำแบบง่ายๆโดยใช้คณิตศาสตร์ธรรมดาธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรดีนะครับ ข้อแรก 40 mm ได้ไหมเราก็ลองเปลี่ยนดูครับ4คูณ10กำลังลบ7เมตรถ้าต้องการที่จะทำให้เป็น มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ตัว m คือมิลลิ มิลลิคือ10ยกกำลังลบ3เพราะนั้นเราก็จัดการตัวเนี้ย4คูณ10กำลัง ลบ4คูณด้วย10กำลังลบ3มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับฐานคูณ10กำลังลบ4คูณ10กำลังลบ3ถ้าฐานเหมือนกันเราก็เอาเลขชี้กำลังมารวมกันซึ่งมันก็จะได้กำลังลบ7นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ภายใต้เครื่องหมายเท่ากับก็ให้มันเท่ากันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น4คูณ10ยกกำลัง ลบ4กำลังลบ3ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นมิลลิเพราะนั้นมันก็จะได้ มิลลิเมตรนะครับซึ่ง กอไก่นะมันก็ยังไม่ใช่ ต่อไป4 pm PM 4คูณ10ยกกำลังลบ7ทีนี้ PM ก็คือพิโก พิโก ย้อนไปกลับไปดูเมื่อกี้นะครับพิโค พิโคพิโคพิโคก็คือ10ยกกำลังลบ12นะครับ10ยกกำลังลบ12เพราะฉะนั้นเราก็4คูณ10ยกกำลังลบ7เมตรเขียนเหมือนเดิม พิโคคือ10ยกกำลังลบ12ตัวเนี้ย มันก็จะเกินมานะครับ10ยกกำลังลบ12เพราะฉะนั้น ครูจะ คูณ ตัวเลขที่ตรงกันข้ามนะครับคูณด้วย10ยกกำลัง12เพื่อที่จะให้มันมีค่าเป็น1นะครับ ขออนุญาตเพิ่มตรงนี้นะครับตรงนี้10ยกกำลัง12 10ยกกำลัง12พิโค นะครับการเขียนติดกันก็คือคูณกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น10ยกกำลัง12คูณด้วย10ยกกำลังลบ12พิโคตัวเนี้ยเฉยๆตัว p เฉยๆเมื่อกี้เราบอกว่ามันแทน10ยกกำลังลบ12นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้10ยกกำลัง12คูณด้วย10ยกกำลังลบ12ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันนะครับ12ลบ12มันก็เป็น10ยกกำลัง0ซึ่งมันมีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นตัวที่เราคูณเข้าไปเพิ่มตรงนี้มันมีค่าเป็น1 1คูณอะไรเข้าไปค่ามันก็ยังเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนต่อเป็น4คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ครับตรงนี้ มันก็จะเป็น ลบ5 พิโคเมตรนะครับซึ่งก็ยังไม่ถูกนะครับ ข้อ1ยังไม่ถูกนะครับข้อ2ก็ยังไม่ถูก ต่อไปข้อ3 0.4 ไมโครเมตร เหมือนเดิมครับ เราก็ลอกโจทย์มา4คูณ10ยกกำลังลบ7เมตร เท่ากับต้องการจะเปลี่ยนเป็นไมโครนะครับตรงนี้ก็4คูณ10ยกกำลังลบ7ไมโครเมตรงั้นตัวที่ เกินเข้ามานะครับก็คือตัวมิวเมื่อกี้ ตัวมิวมัน10ยกกำลัง ลบ6เพราะฉะนั้นเราก็คูณด้วย10ยกกำลัง6ซึ่ง คล้ายๆกับหลักการข้างบนนะครับเพื่อให้มันมีค่าเป็น1หลังจากนั้นก็ จัดการ ตัวเลขต่อนะครับตรงนี้มันก็จะเป็น4คูณด้วย10ยกกำลัง อันนี้ลบ7อันนี้6คูณกันเป็น10กำลังลบ1ไมโครเมตรข้างบนเราก็ลงมาข้างล่างได้เลย ทีนี้4คูณด้วย10ยกกำลังลบ1ซึ่งมันก็คือ4คูณ10ตดเศษ1ส่วน10นั่นเองไมโครเมตร10กำลังลบ1เราเอาลงมาข้างล่างเลขชี้กำลังก็เป็นบวกนะครับอันนี้ก็ตามสมบัติของเลขยกกำลัง4คูณเศษ1ส่วน10มันก็จะเป็น เศษ4ส่วน10หรือ 0.4 ไมโครเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็มาถึงข้อที่ถูกแล้วเพราะนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อนี้ โอเคนะครับ วันนี้โอ้10 นาทีแล้วนะครับคงจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปต่อไป